ความสัมพันธ์กับพี่พิชญ์หลายคนยังไม่ได้อัปเดตกันตอนนี้เป็นยังไง
ก็จริงๆรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นต้องอัปเดตอะไรเท่าไหร่นะคะ คือบางทีการที่เวลาที่เรา คบใครเนาะมันก็จะมีเวอร์ชันที่เอ้ยเราอยากจะแบบเปิดเผยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าครั้งนี้มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง private เนาะเออ
ก็คือไม่อยาก
ไม่อยากให้เจาะจงไม่อยากให้เจาะลึกเข้าไปถึงรายละเอียดใช่ไหมสำหรับความสัมพันธ์ตอนนี้
ใช่ค่ะคือรู้สึกว่ามัน เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องส่วนตัวค่ะใช่
แล้วหนูตกใจไหมอยู่ๆก็
โดนโยงโดนอะไรอย่างเงี้ย
กลายเป็นข่าวโยงไปกับ พี่โพกอะไรอย่างเงี้ย
อืมอันนั้นน่าสุดยอดเลยเพราะว่า
เออเอองงงไหม
ไม่รู้จักค่ะ
เออ
ส่วนตัวคือเจอกันก็คือตามแก๊งอย่างเดียวแต่ว่าไม่ได้มีความแบบว่าสนิทกันหรือว่าอะไร
ไม่รู้จักเลย ก็คือส่วนตัวคือเราไปกับหุ้นส่วนเฉยๆแล้วก็เป็นแบบกลุ่มเพื่อนของเพื่อนก็ไปกับพี่วุ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แค่บังเอิญเจอแต่ไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกันเลยเพราะว่าไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวใช่ค่ะ
ไม่ ได้สนิทกัน
จังหวะแรกที่เห็นข่าวรู้สึกเป็นงง
ก็เลยงง ก็รู้สึกว่าอันนี้ก็แอบโยงมั่วไปนิดนึงค่ะ
บางคนก็จับผิดด้วยมุมภาพบางทีด้วยอะไรแคปชั่นต่างๆอะไรคนก็เลยโยงไปหมด
จริงๆมันไม่มีมุมภาพอะไรเลยนะคะคือถ้าเกิดมองโดยรวมมันก็ไม่ได้มีมุมภาพอะไรเลยก็
อืม
เรา
รู้สึกว่า จริงๆงานนี้ ก็แอบรู้สึกนิดนึงที่เราไม่ได้ออกมาพูดอะไรเลยแต่อยู่ดีๆเอาเราไปโยงกับผู้ชายคนอื่นเรารู้สึกว่ามันไม่ให้เกียรติทั้งเราแล้วก็ไม่ให้เกียรติทั้งคนนั้นแล้วก็คนของเราหรืออะไรก็ตามเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่
เออ
ถูกถามเยอะไหมคะมารีว่าเฮ้ยเป็นมายังไงอะไรเงี้ย คนได้รับผลกระทบคือถูก
ก็ ไม่นะคะจริงส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนแบบสนิทอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะส่งมาแบบอุ้ยเขียนอะไรอะอะไรอย่างเงี้ยเออคือเขาก็รู้กันหมดไปแล้ว
อย่างที่บอกว่าไม่พอใจก็คือจะมีดำเนินการอะไรไหมคะลูก
ก็ไม่ค่ะแต่ก็แค่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ควรเนาะบางทีเราก็ควรจะต้องให้เกียรติ ศิลปินด้วยเนาะเพราะว่ามันก็เป็นการทำงานร่วมกันเนาะ
เราเจอเรื่องกวนใจมาบ่อยเหมือนกันเนาะสำหรับมารีอ่ะเราไม่เคยคิดว่าจะเอ้ยจัดซะหน่อยไหม
ก็ คือเป็นเรื่องปกติ
เออเออ
ที่เจอมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแล้วก็จะชินไหมก็ชินจะ ignore ไหมก็ ignore แต่ก็บางทีมันก็ทำให้เวลาที่เราแบบเราอยู่นิ่งๆเนาะเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ไม่ได้ทำอะไรแบบวู่วามนี่เราไม่ได้แบบไปสร้างอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เออบางทีมันก็เกินไป
ทางพี่ผู้ชายเขามีพยายามติดต่อมาแบบขอโทษอะไรเงี้ยไหมแบบที่แบบต้องมีชื่อมากระทบอะไร
ไม่ค่ะไม่คือจริงๆไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องแบบใหญ่ขนาดนั้นแต่แค่รู้สึกว่าเฮ้ยบางทีแบบเราทำงานร่วมกับนักข่าวเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าบางทีเขียนอะไรอะมันต้องมีมูลนิดนึงเนาะไม่ใช่ว่าแบบ เขียนเขียนไปตามแบบอยากที่จะโยงก็โยงอะไรอย่างเงี้ย
อย่างไฮโซโพกเขาออกมาให้สัมภาษณ์เราได้อ่านได้ฟัง
ไม่ได้อ่านเลยค่ะไม่ได้ติดตามเลย
เรื่องความรักตอนนี้ก็คือ ปิดไหมคะ <laughs> เรื่องความรักตอนนี้ปิดไหมคะหรือว่ายังไง
ค่ะ ก็ปกติค่ะปกติไม่ใช่คนปิดไม่ใช่คนเปิดแต่แค่รู้สึกว่า เรา บางทีเวลาเราใช้ชีวิตแบบส่วนตัวมันก็มีความสุขอีกแบบ
ก็สบายใจกับชีวิตตอนนี้
ใช่แล้วค่ะ
โอเคไหม
หึ ทำไมต้องจี้อ่ะ
เอา
ถือว่าตอนนี้สบายใจแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราได้ใช้ชีวิตแบบแบ่ง part งาน part ส่วนตัวชัดเจนมากขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งรู้สึกว่ามัน healthy สำหรับตัวเราก็เลยขอเลือกที่จะดูแลตัวเองใน way นี้ดีกว่า
โอเค